ชานะครับ ก็จากวง Harmonica Sunrise ก็เป็นวงดนตรีในเชียงใหม่นี่แหละครับ ก็วันนี้ก็ได้มามีเขาเรียกว่ามีส่วนร่วมกับทาง livebox dot me นะครับ ก็คือเป็นเขาเรียกว่า ทีวีออนไลน์ อย่างเป็นระบบเต็ม stream ที่สุดของเชียงใหม่และ เมืองไทยตอนนี้นะฮะ ก็ รู้สึก ดีนะครับที่จะได้เล่นถ่ายทอดสดสักทีนะครับไม่ปกติก็ไม่เคยเล่นแล้วก็ถ่ายทอดสดนะครับ ก็ เดี๋ยวไว้มาคุยกันว่ามัน มีเขาเรียกว่า เอาไปต่อยอดไอเดียหรือว่าอะไรได้บ้างนะครับ กับกับงานกับงานบันเทิงที่ ที่ที่สนใจนะครับอันนี้
ตอนนี้พี่ชาจะถ่ายทอดสดด้วยระบบที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือการใช้ iPhone
อ่าอันนี้ อันนี้ตอนนี้ที่ทุกท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ คือเป็น ถ่ายทอดโดยใช้ iPhone นะครับ คือเรามีเขาเรียกว่ามี มี iPhone เนี่ย ก็สามารถถ่ายทอดอะไรได้เองแบบสดๆแล้วมันก็ง่ายมากเลยนะครับ อยู่เหนือจินตนาการจริงๆครับ กับเมื่อก่อน ฝันมาตั้งแต่เด็กว่าจะได้ออกอะไรสดๆนะครับ ออกทีวีนะครับ อันนี้เป็นไปได้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเล่นเพลงของวงสักหนึ่งเพลงแล้วกันนะครับ เพราะจริงๆได้ทำเพลง Live Vlog ไว้ด้วยแต่แบบยัง
เอาสั้นๆกันเลยนะ
เอาเดี๋ยวไว้รอดีๆดีกว่าครับ
โอเคครับ
อ่ะอันนี้ของวง Harmonica Sunrise นะครับ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อ
เหงา บางเวลามันก็เหงา บางอารมณ์มันเหมือนกับใจ ว่างเปล่าทุกครั้งที่เราต้องห่าง รอ ยังคงรอเธอเหมือนเก่า เธอคนดีจะเหมือนอย่างเดิมหรือเปล่า เมื่อครั้งที่เราห่างไกล อยู่ที่ไหน แม้ว่าเธออยู่อยู่ที่ไหน ฉันยังรู้สึกว่าไม่ไกลกันเท่าไร ยังเหมือนว่าเธออยู่ไกล อยู่ใช่ไหม ยังคิดถึงฉันอย่างที่เคยไหม ยังรักกันดีอยู่ยังเก็บใจเอาไว้ใให้ คิดถึงเมื่อไรฝากใจ กับสายลม ที่พันลอยข้ามแผ่นฟ้า ทุกครั้งที่ใจเหนื่อยล้า ฝากรังลอยลงผ่านฟ้า มาให้ชื่นใจ ขอสักครั้งหนึ่ง สักครั้งให้รักได้ซึ้งขอแค่ชื่นใจ ให้ฉันได้ใกล้เธอ แม้ว่าเธออยู่อยู่ที่ไหน แม้ว่าเธออยู่อยู่ที่ไหน ฉันยังรู้สึกว่าไม่ไกลกันเท่าไร ยังเหมือนว่าเธออยู่ไกล อยู่ใช่ไหม ยังคิดถึงฉันอย่างที่เคยไหม ยังรักกันดีอยู่ยังเก็บใจ เอาไว้ให้ คิดถึงเมื่อไรฝากใจ คิดถึงเมื่อไรฝากใจ นะครับ
ผู้ชมทั่วโลก
ครับ มีตอนนี้มี transaction อยู่ที่กี่คนนะครับ
<laughs> เนี่ยอยู่ออกจอนู่นเลย
มีคนดูอยู่ แปด คนครับออนไลน์ <laughs> ก็ จะพูดคุยเลยหรือเปล่าครับหรือว่า
ครับพูดคุยเลยครับสักนิดนึงครับ
อ๋อ ครับผมก็ เขาเรียกว่าพอได้รับข่าวสารนะครับจากทีมงาน LiveBox นะครับที่บอกว่าจะมีเขาเรียกว่ามีตัวเทคโนโลยีตัวนี้นะครับที่ ทำให้เขาเรียกไงใน ในเชียงใหม่ในเชียงใหม่ของเราเองสามารถเขาเรียกว่า ถ่ายทอด ถ่ายทอดสดนะครับผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้เนี่ยก็ ก็เกิดไอเดียขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับสำหรับสำหรับ สำหรับ ใครอะ แทบจะในทุกวงการนะครับสามารถเอามานำนำนำเทคโนโลยีตัวนี้ตัวนี้เนี่ยมาใช้ประโยชน์ได้ใน คือเท่าที่ผมมองเห็นเนี่ยมันค่อนข้างหลากหลายมากนะครับ ทั้งในงานวิชาการในงานอีเวนต์ก็ได้ หรือว่าอย่างในสายของผมเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าเออบางทีก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่า จากเมื่อก่อนนะครับเวลาไปเล่นดนตรี จะไปเล่นดนตรีที่ไหนหรือว่าจัดอีเวนต์ใหญ่ๆในเชียงใหม่ขึ้นมาสักทีเนี่ย เพื่อนๆต่างจังหวัดหรือว่าแฟนเพลงอะไรเงี้ยเขาก็อยากจะดู ส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าเอ้ยถ่ายคลิปมาให้ดูด้วยนะอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยต่อไปนี้มันอาจจะไม่ต้องถ่ายคลิปแล้ว ไม่ต้องรอคลิปแล้วนะครับ คือสามารถ
ชมกันสดๆไปเลย
ดูเออชมกันสดๆมีมีมีส่วนร่วมกับเหตุการณ์จริงกับคอนเสิร์ตจริงได้มากที่สุดเลย คือสามารถเหมือนกับว่าอยู่ในเหตุการณ์จริง พร้อมๆกับพร้อมๆกับตัวกิจกรรมนั้นๆนะครับ ซึ่งไอ้เลเวลความใหญ่โตของการจัดคอนเสิร์ตเนี่ยก็มันก็มีหลายอย่างทั้งเป็นคอนเสิร์ตใหญ่นะครับ หรือว่าอีเวนต์เล็กๆ ตามร้านกาแฟ ร้านอาหารอะไรทั่วไปเนี่ยก็สามารถ คือมันรู้สึกว่ามันดูสดกว่า
ครับ
แล้วกำลังคิดต่อเท่าที่คุยกับทางทีมงานก็รู้สึกว่ามันสามารถมี interactive กับผู้ที่ใช้อินเทอร์เน็ตอยู่เดี๋ยวนั้นได้ด้วยนะครับ
อืม
ทั้งการแชทอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเออต่อไปเนี่ยทางทางวงหรือว่าทางผมเองเนี่ยอาจจะคิดว่าจะมีสัก channel หนึ่งสักอาทิตย์ละสองครั้งเพื่อจะจัดรายการอะไรบางอย่าง
ครับ
อาจจะเป็นการเล่นดนตรี หรือว่ารวมทั้งพูดคุย หรือว่าอ่าพูดคุยก็ได้ เสร็จปุ๊บให้ขอเพลงเข้ามาเดี๋ยวนั้นอ่าเราอาจจะเล่นเพลงให้ฟัง
คาดว่าจะออกอากาศได้เมื่อไหร่ครับ
คาดว่าเหรอครับเท่าที่คิดเท่าที่คิดไว้นะครับ
ครับ
เข้าไปคุยกับเพื่อนๆว่าภายในเดือนนี้แหละครับ น่าจะมี
มีชื่อช่องหรือยังครับ
ก็ตอนนี้กำลังคิดว่าจะใช้ชื่อเป็นฮาโมของวงดนตรีเป็น
อืม
Channel Hamo Channel หรืออะไร หรือไม่ก็จะเป็นชา Hamo Channel แล้วดูก่อน
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ไอเดียมันเริ่มเยอะ <laughs> เริ่มเยอะนะครับ
เพราะฉะนั้นก็แฟนคลับก็ติดตาม
เออ ใช่ติดตามไว้แล้วกันนะครับ
ครับ
เพราะยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดมี Channel อะไรเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยก็เดี๋ยวจะฝากโพสต์ไว้ทางแฟนเพจของทางวงด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะฝากทาง LiveBox ด้วยนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้มาเขาเรียกว่าทำเพลงแล้วก็jingle ให้รายการไอ้ทางทางช่องของ livebox dot me ก็ติดตามฟังด้วยนะครับ แล้วก็มีข่าวประชาสัมพันธ์คือตอนนี้ทางวง Harmonica Sunrise ก็กำลังจะมี เอ็ม วี เพลงใหม่ล่าสุด ซึ่งกำลังถ่ายทำนะครับ และคิดว่าเดี๋ยวจะมีเขาเรียกว่าเป็นอีเวนต์เล็กๆ เปิดตัวซึ่งจะถ่ายทอดสดทางช่องของของ
อืม ครับ
ของ LiveBox นะครับ
เอานางเอกมาสัมภาษณ์ก่อน
ไม่มีนางเอกด้วยครับเพราะว่า
อ๋อไม่มี
ไม่ <laughs> ไม่มีทุนจ้างใครก็เลยเล่นกันเองอยู่
ครับ
สองสาม คนนะครับ แต่เป็นว่าก็ดีจะได้ทดลองใช้ระบบแล้วครับ แล้วก็ลองให้
ครับ
ให้ได้ดูกันสดๆกำลังคิดคิดอะไรต่อยอดไว้นิดนึงว่าในในตัวเปิดตัวของ เอ็ม วี เอ็ม วี เพลงนี้นะครับ เพลงที่เล่นไปเมื่อกี้นี่แหละนะครับ ว่า
อืม
จะมีจะมีอะไรพิเศษในนั้น
ครับ เพลงเมื่อกี้ชื่อเพลงว่า
ชื่อเพลงว่าเหงาครับ เป็นเพลงที่กำลังถ่าย เอ็ม วี กันอยู่ ก็ลองติดตามแล้วกันนะครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวจะถ่ายทอดสดทางทางช่องทางช่องนี้แหละ
ครับ
ในวันนี้ก็ขอบคุณมากแล้วกันนะครับ
ครับผมขอบคุณมากๆครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ